จะจับตัวมันยังไงได้ครับ
อันนี้หมายถึงอะไรพี่
ไอ
ใครเนี่ย
ผมจ่าบอย
พี่พูดดังๆหน่อยพี่
ผมจ่าบอยครับผม เป็นทหาร
อะไรครับพี่ พี่ผมตำรวจนะช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ครับ ไอคนเนี้ยไอ ตั้มวังดูเนี่ยมันเคยอยู่กับพี่เจนี่มือปราบ นะครับเป็นโรคติดต่อหนีจากการไอ รักษาตัวปฏิเสธรักษาผมกลัวว่าโรคไปติดต่อคนอื่นครับมันหนีไป
คือเขาเป็นโรคติดต่อถูกต้องไหมจากที่ไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
จากที่ไหน
เมื่อก่อนนี้อยู่กับผมอยู่นครปฐม
ไม่ผมหมายถึงคนหนีเนี่ยเขาไป พักตัวอยู่ที่ไหนตอนแรกอะที่เขาหนีออกมาเนี่ย
อยู่ที่โรงพยาบาลสามพรานครับ
โรงพยาบาลสามพราน
ครับ
แล้วพี่เกี่ยวข้องอะไรกับโรงพยาบาลสามพรานเลย
ไม่เกี่ยวครับผมเป็นทหารผมมาดูแลเขาไว้เพื่อไม่ให้มันเป็นโรคติดต่อประชาชน
เดี๋ยวพี่ดูแลเขาไว้แล้วพี่ทราบได้ไงว่าเขาเป็นโรคติดต่อเนี่ย
เสร็จแล้วมันหนี มีใบรับรองแพทย์ทุกอย่างครับผมพาไปหาหมอตลอดครับ
โอ้พี่เป็นคนพาเขาไปเขาเป็นญาติกับพี่ถูกต้องไหม
ไม่ใช่ญาติครับแต่ผมเป็นคนดูแลไว้เพราะว่าเขามาขออาศัยผม แล้วมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมันเคยอยู่กับเจ้านี่มือปราบมามันหนีมา
เดี๋ยวอะไรนะเกี่ยวกับโซเชียล
มันเป็นเน็ตมันเป็น พี่รู้จักพี่เจนี่มือปราบไหมครับ
ตอนนี้มือปราบ
นั่นแหละเคยเป็นกระแสโซเชียลที่โด่งดังอยู่เนี่ยคือมันเป็นโรคติดต่อเขาให้ไปรักษาที่พิบูลมังสาหารแล้วมันหนีมาเสร็จปุ๊บ
คนที่หนีมานี่คือจอนนี่มือปราบเหรอ
ไม่ใช่ไอเด็กคนเนี้ยไอคนตั้มวังดูเนี่ยไอผอมๆเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่จ่าผมโทรหาใหม่ครับเพราะว่าเสียงลำโพงมันเบามากเลยครับ
โอเคอธิบายเขาฟังดิ แล้วผมจะทำไงครับเนี่ย ตอนนี้หลังตอนนี้ประมาณ ตี 2นะครับ หลังไปเจอตัวอยู่ที่ แถว ประชาธิปไตยนะครับว่ามานี่เสียงที่ ได้ยินไหม
ฮัลโหลครับโอเคเดี๋ยวคุยกันใหม่ที่เอามาทีนี้นะจะได้ยินชัดฮัลโหลครับผม
ครับ ครับได้ยินไหมครับ
ครับพี่รบกวนเล่าเรื่องใหม่ตั้งแต่ต้นเลยคือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ตอนนี้งงมากเลย
ไอคนเด็กผอมๆนะเป็นคนติดมีโรคติดต่อเป็นวัณโรคทีบี นะครับเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับพี่เจนนี่มือปราบ เสร็จแล้วเขาพาไปรักษาที่พิบูลมังสาหารแล้วก็หนีโรงพยาบาลออกมา เสร็จปุ๊บก็มาหาผม ผมก็เห็นแก่สังคมก็คือเก็บตัวเขาไว้เพื่อไม่ให้ไปแพร่ระบาดโรคก็เลยเอามาไว้ที่บ้านก็คือมีที่สัดส่วนให้เขาอยู่ต่างหากนะครับเสร็จปุ๊บพออาการเริ่มหนักผมก็พาไปหาหมอเมื่อวานพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลสามพรานนะครับให้อยู่ห้องเดียว ก็ไม่ยอมอยู่อีกขอออกมาผมก็ไปรับมาเสร็จปุ๊บไม่ถึง 4-5 ชั่วโมงมั้ง แอบหนีครับหนีมานี่ที่เนี่ยแหละมาที่ไหนก็ไม่รู้ที่ที่เขาจับตัวได้นี่แหละเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือปัญหาคือประเด็นคือ เขาจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นเขาเป็นโรคอันตรายครับผมพี่ก็ต้องระวังด้วย
คือกลัวเขาไปแพร่ให้คนอื่นเขาถูกต้องไหม
ใช่ครับเป็นโรคทีบีนะ
แล้ว โรคพวกเนี้ยมันมีที่แบบสถานที่กักตัวที่เขาห้ามออกมาไหมแบบเก็บตัวเขาไว้
เอ้ย มีครับเกี่ยวกับพวกโรคระบบทางเดินหายใจครับผม
ฮะ
เขาจะมี
ไม่ผม
ฮะ
หมายถึงสถานที่ที่แบบเหมือนแบบ กักตัวเขาไว้แบบห้ามออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่แหละมันต้องเป็นทางกฎหมายพี่ตรงเนี้ยเราไปบังคับเขาไม่ได้ไงผมก็บังคับเขาไม่ได้
นั่นแหละเราไปบังคับเขาไม่ได้นั่นแหละถ้าพี่แจ้งผมเนี่ยผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปจับเขาเพราะเขาไม่ได้ทำความผิดอาญาถูกต้องไหมพี่
ใช่เข้าใจครับแต่ทีนี้
นั่นแหละ
ปัญหาก็คือมันก็ต้องติดต่อสาธารณสุขแต่ถึงผมติดต่อที่นครปฐมก็ติดต่อไม่ได้เมื่อก่อนนะ ติดต่อไม่ได้อีกอ่ะ
ติดต่อสาธารณสุขตอนนี้มัน
ครับ
เวลานี้มันก็ติดต่อยากอะพี่
เข้าใจ
หน่วยงานอื่นมัน
นี่แหละ ผมอุตส่าห์
นั่นแหละปัญหามันคือนั่นแหละผมก็เลยถึงถามว่าจะให้ทำอะไรกันยังไงเงี้ยเพราะว่าประสานเวลานี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่
ให้ เข้าใจครับเข้าใจคือตอนนี้คืออยากให้
ครับแล้ว
จะ
เราก็ไม่มีอำนาจจะไปกักตัวเขาเพราะว่าสิทธิเสรีภาพของบุคคลนะพี่เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอาญาตำรวจก็ไม่สามารถไปยุ่งอะไรไปจับอะไรเขาได้ถูกต้องไหม
อ่า อ่า
นั่นแหละผมก็จะพยายามอธิบายให้พี่ฟังคือจะให้พวกผมทำยังไงต้องการอะไรยังไงถึงถามเนี่ย
ต้องการกักตัวเขาไว้เพื่อที่จะส่งให้สาธารณสุข เขาดำเนินการ
มันกักเขาไม่ได้พี่
อืม
ตำรวจคือมีหน้าที่จับเนี่ยพวกที่ทำผิดซึ่งหน้าหมายถึงกฎหมายอาญานะทำผิดซึ่งหน้าถ้าไม่ได้ซึ่งหน้าก็ต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวน
อ่า ครับครับ อืม
เพื่อให้เขาไปสอบดังนั้นพวกผมอะ ไปเอาตัวแล้ว ตอนนี้กู้ภัยเอาตัวแล้วเหรอ แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับความยินยอมของเขานะเราไม่ไปสามารถที่แบบจะไปแบบกักตัวเขาถ้าเขาไม่ยอมเงี้ย
ครับ
เราไปทำก็คือแบบผิดกฎหมายนะพี่
ครับ
สิทธิเสรีภาพของเขาเราจะไปริดรอนของเขาไม่ได้ถูกต้องไหม
อ่าแต่ความปลอดภัยของประชาชนนะครับทีเนี้ย
นั่นแหละครับ
ความปลอดภัยของประชาชนคนอื่นล่ะ
ผมก็เลย ก็
นั่นน่ะสิ
เข้าใจพี่แต่เราไม่สามารถที่ไปจับเขาได้ไง
อืม
ไปจับเขาได้ไง นอกจากที่แบบว่ามันแบบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเขาอ่ะที่แบบเฮ้ยคนนี้หนีมานะอยู่ในความรับผิดชอบของเขาอะไรประมาณเนี้ยได้พวกนั้นน่ะน่าจะได้แต่ตอนนี้มันประสานไม่ได้ถูกต้องไหมพี่
อืมโอเคงั้นก็คงต้องปล่อยให้ประชาชนระวังครับผมไม่เป็นไร นะผมก็คงทำได้แค่นั้น
นั่นแหละมัน แต่ตอนนี้เบื้องต้นอ่ะเมื่อกี้อาสาเขามาแล้วมาดูแลแล้วนะแต่ผมก็ต้องอธิบายในบทบาทหน้าที่ของผมพี่ต้องเข้าใจพวกผมด้วยถูกต้องไหม
อ่า เข้าใจ เข้าใจเข้าใจผมเป็นทหารผมรู้ดี
นั่นแหละพี่มันก็ต้องให้
อ่า
เดี๋ยวพยายามประชาสัมพันธ์ประชาชนรอบข้างอย่าไปใกล้อะไรเงี้ยแต่เบื้องต้นอาจจะไปให้จับตัวเขาเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ
ครับ โอเคผมก็ไม่ถึงขั้นให้พี่ต้องจับแต่ว่าเราหามาตรการช่วยกันช่วยป้องกันให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องเดือดร้อนเพราะว่าเขาไม่ค่อยใส่แมสนึกออกไหมเดินผ่านไปไหนมาไหนปุ๊บเนี่ยโรคติดต่อตัวนี้คือหมอเขาเตือนผมนะถ้าเกิดเขาโอเคเขาปฏิเสธการรักษาจากโรงพยาบาลออกมาที่บ้านเขาขอมาอยู่ที่บ้านโอเคเสร็จปุ๊บ
ครับ
ในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะหามาตรการมาป้องกันประชาชนยังไงเท่านั้นเอง มันต้องถึงผู้ใหญ่อะครับ
มันก็ต้องป้องกันตัวเองอยู่แล้วปกติตอนนี้พี่มันก็ต้องใส่แมสสวมแมสถูกต้องไหมถ้าคนแปลกหน้ามาคุยกับเราเราก็ไม่กล้าคุยอะไรด้วยมากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม่มีใครไว้ใจใครแบบไม่รู้จักอะพี่
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์เบื้องต้นเท่าที่ทำได้แต่
โอเคครับ
มันไปกักตัวเขาอ่ะมันทำไม่ได้โอเคไหมพี่
โอเคครับเพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าทางเจ้าหน้าที่ได้รับทราบผม
ครับครับครับ
คือตอนนี้คือกระแสสังคมอ่ะเขาแอนตี้เรื่องนี้มากไงผมจะได้อธิบายเขาฟังว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะผมก็ไม่มีอำนาจไปจับกุมเขา
ครับครับครับ
ถึงผมเป็นทหารก็จริงตำรวจก็พูดถึงกฎหมายผมก็อธิบายเขาฟังแบบนี้เนาะ
ครับครับครับโอเคครับพี่
ยังไงก็ให้ประชาชนให้ระวังตัวเอาเนาะ
ครับครับครับ
ยังไงก็รบกวนพี่ประสานเจ้าหน้าที่มูลนิธิลองดูว่าเขาจะเชิญตัวเขาไปพักที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งที่คิดว่าไม่แพร่ระบาดโรคนะครับผม
เดี๋ยวผมจะลองประสานนะพี่แต่พี่ต้องเข้าใจเวลาตรงนี้ด้วยพี่
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจโอเค
เข้าใจว่ามันน่าจะยากอ่ะครับครับครับโอเคครับ
ผมอธิบายสังคมเข้าใจเองไม่เป็นไรครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ
ตามนี้นะครับ พี่น้องประชาชนที่ได้ดูคลิปฟังคลิปจากผมที่คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ ให้เข้าใจในด้านแง่ของกฎหมายนะครับทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ ผมก็อยากจะทำมากกว่านั้น นะครับแต่ถ้าเกิดเจ้าตัว ถ้าเกิดผมพามานะครับพามาแล้ว เกิดร้องทุกข์นะครับเกิดแบบกล่าวหาว่ากักขังหน่วงเหนี่ยว มันก็เป็นโทษสำหรับผมนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือทำได้อย่างเดียวคือ แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้คอยระวังอย่างน้อยก็โอเค ในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่เฝ้าระวังของ โควิดอยู่ก็มีคนใส่มงใส่แมสกันนะครับก็ให้ระวังเอาละกันผมทำได้เท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่า ผมและเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีอำนาจจับกุมเขาเนื่องจากเขาไม่ได้ทำผิดอาญานะครับไม่สามารถกักกุมตัวได้ ก็ตามนี้นะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ก็เข้ามาเดี๋ยวรอฟังข่าวจากอาหลังแล้วกันนะครับว่าเขาทำยังไง ผม ไปได้ไหมไปได้ แต่ไปจับกุมตัวเขาเนี่ยมันผิดกฎหมาย นะครับตอนนี้ทำได้เพียง ให้เฝ้าระวัง อยากให้เรื่องนี้ถึง ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วกันนะครับว่าจะเอายังไงนะครับในกรณีนี้ผมในความรู้สึกส่วนตัวก็คืออยากจะให้ เขาไปอยู่ในที่ที่ ไม่สามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ นะครับทำได้แค่นี้จริงๆครับผมแต่ ตั้มวังดู่ เดี๋ยวนะ
คนแป๊บนึงครับ ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับผมโทรจากรถพยาบาลนะครับ
ครับพี่ครับพี่สวัสดีครับ ได้ยินไหมฮะฮัลโหลครับ
ครับผมได้ยินแล้วครับ
ครับพี่ครับ คือตอนนี้
ตอนนี้ผู้ช่วยมานั่งอยู่ตรงเนี้ยสักคอกวัว
ครับพี่
แล้วให้ผมทำยังไงเอ่ย
นี่แหละผมก็เป็นประเด็นข้อกฎหมายเราไม่สามารถจับกุมตัวเขาได้คือตอนเนี้ยไอ้เนี่ยมันดื้อมาก นะครับไปรักษาที่ไหนก็ หนี พี่รู้จักพี่เจนนี่มือปราบไหม
ใช่ใช่ใช่ผมก็ตามคลิปพี่อยู่เนาะเพราะผมเป็นเจ้าที่รถพยาบาล
อ๋อ ครับพี่ครับ นี่แหละจริงๆแล้ว
แล้วจะให้
ผมก็ ทำอะไรไม่ถูกคือมันถ้าเกิดกรณีเนี้ยถ้าเกิดเจ้าตัวเขาร้องเรื่องกฎหมายมาผมก็มีปัญหา พี่ก็เหมือนกันเพราะอย่างว่าเนี่ยเราไม่รู้จะทำยังไงเอาเป็นว่าพี่ไม่เป็นไรเราทำหน้าที่ดีสุดแล้วเนาะ เราก็คงได้แค่เพียงแจ้งให้ประชาชนให้ระวัง นะครับผมคงไม่เอากลับมาที่นี่
อ๋อครับ
นะ ผมรับปากกับพี่น้อง FC แล้วก็หลายๆคนแล้วว่าผมขอไม่เหนื่อยผมขอเหนื่อยแค่นี้พอแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราก็แค่
อ๋อ
อาจจะต้องคุยเขาดีๆพี่อย่าไปใช้ <laughs> นั่นบอกว่าเอา
ไม่ผมไม่เนี่ยแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ผมก็ทำตามเบื้องต้นเนาะตามที่ผมได้รับแจ้งแล้วก็ผมก็ดูเขา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็แบบพี่ว่านั่นแหละถ้าเอาไปส่งโรงพยาบาลไหนก็หนีเหมือนเดิม
ครับ ใช่ ครับนั่นที่น่าห่วงคือประชาชนพี่ผมไม่ได้ห่วงมันผมไม่ห่วงตัวมันแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวคุยกับพี่เขานะครับ
ครับผม
ฮัลโหลพี่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับพี่ครับผมผู้ช่วยของ
ครับ
คณะสงครามพี่
ครับพี่สวัสดีครับ
ผู้ประชาชนครับหาเจอ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
พี่ผมประสานรถกู้ภัยเรียบร้อยครับพี่ครับ
ครับผมนี่แหละปัญหาเราพี่เรา เนาะ กฎหมายเราไปทำอะไรมันไม่ได้ ผมก็ไม่รู้จะทำไง
ครับพี่
ถ้าเอามันกลับมาอีกปุ๊บเนี่ยมันก็เห็นไหมตอนนี้คือหมายความว่ามันเริ่มมีอารมณ์แล้ว นะเกิดมันมาเล่นอะไรผมกฎหมายก็ผิดเอาเป็นว่าทำดีสุดแล้วพี่ผมขอบคุณมากเอาเป็นว่าตอนเนี้ย
ครับผมพี่ ครับ
เราพยายามแจ้งเตือนประชาชนนะทุกสื่อ ทั้งมูลนิธิของพี่ด้วยทั้งเพจอะไรก็ได้ก็ขอแจ้งหน่อยแล้วกันว่าบุคคล
ครับ
อาจจะต้องมาเอารูปเขาขึ้นหรอกหรือว่าจะเบอร์หน้าหน่อยแล้วก็ได้นะครับ
ครับผม ครับผมพี่
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาผมก็พยายามแล้ว
พอดีผมแจ้งไอ้นี่ไงพี่ผมแจ้งของไอ้ศูนย์ร่วมของผมไง
ครับพี่
แล้วศูนย์ร่วมผมก็เลยแจ้งพระนครมา
ครับพี่
แจ้งศูนย์เอราวัณมาไงพี่
โอ้ผมขอบคุณมากแต่ว่านี่แหละมาพอ
ผมอยู่เครือข่ายร่วมไอ้สามย่านไงพี่
ครับผม ดีเลยจะได้เครือข่ายโคหากันได้พี่ ตอนนี้
ครับพี่
ประชาชนนี่แหละคนที่เขาไม่รู้เรื่องนี่แหละ
ถ้าไม่ได้ผมแบบนี้ผม ไม่ได้ช่วยเลยเนี่ยพี่
ครับ ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจริงครับ
ครับผมครับพี่
ที่ตำรวจเขาก็คุยเขาเข้าใจเขาอยู่นะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าเราทำให้หน้าที่ให้ประชาชนได้เห็นแล้วนะ
ครับผมครับพี่ครับ
ผมจะได้ ประกาศให้เขารู้ว่าเข้าใจพวกเราว่าเราทำอะไรไม่ได้ นะครับให้เรื่องถึงผู้ใหญ่และให้ผู้ใหญ่เขาดำเนินการเอาเองนะ
ครับครับพี่ ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับพี่ครับครับครับ
ครับครับ
ครับ
ไอ้ล่าง โอเค นะ ตามนี้ครับเจ้าตัวเขามีสิทธินะครับ คงจะใช้สารเตี้ยไม่ได้ คงจะต้องทำได้เพียงแค่ ภาวนาไม่ให้เขาไปแพร่เชื้อนะปล่อยเขาไปเนาะ พี่น้องก็ระวังตัวแล้วกันนะครับผม ทำดีที่สุดแล้วมาสุดทางแล้วและสัญญาว่าจะไม่ให้ตั้มวังดูมาเหยียบที่บ้านผมอีก จะไม่เห็นตั้มวังดูมาอยู่ในคลิปผมอีกคลิปก่อนๆให้มันเดินไปเรื่อยๆเพราะเขาอยู่ในการปกครองของผมนะครับในการดูแลและก็ค่าใช้จ่ายต่างๆผมเป็นคนดูแลเขาอยู่ที่บ้านผมนะครับจะเป็นเรื่องเวลาอะไรผมรับผิดชอบเองแต่ตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์มาเอาอะไรผมเพราะว่าเขาเอาของผมไป ตอนนี้คือปล่อย นะครับวันนี้วันสุดท้ายสิ้นสุดของตั้มวังดู ก็ RIP ไปแล้วกันนะครับ ผมอดหลับอดนอน รอฟังข่าวจากอาหลังจนถึงตอนนี้ตี 2นะครับเวลาที่คุยกันอยู่เนี่ยนะครับนี่ตี 2ฝากแชร์ไปเรื่อยๆนะครับแชร์ไปเพื่อแชร์เฟซของท่านเองแหละไม่ต้องเอาคลิปผมแชร์ก็ได้หรือท่านจะพิมพ์ข้อความว่าระวัง ตั้มวังดูนะครับ นายสายชนนะครับนามสกุลศรีอะไรสักอย่างนี่แหละ นายสายชนนะครับระวังให้ดีบุคคลบุคนี้ลักษณะนี้ นะครับเป็นบุคคลอันตรายเรื่องโรคติดต่อ พวกเราเป็นผู้น้อย นายตำรวจที่เข้าไปดูแลก็เป็นผู้น้อยตัดสินใจอะไรไม่ได้ต้องรอคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับขอให้คลิปนี้ หรือ ข้อความนี้ถึงผู้ใหญ่ นะครับ เราทำอะไรไม่ได้จริงๆ ขอบคุณครับ